กลับเข้าสู่วันนี้ที่รอคอยนะครับการตามหาหลานชายให้กับคุณอุไรวันทีมงานของเราก็เริ่มต้นการค้นหาในพื้นที่ที่สุรินทร์นะครับพยายามค้นหาทั้งในแง่ของทะเบียนและก็ลงพื้นที่ตามหมู่บ้านตำบลต่างๆเพื่อที่จะหาเบาะแสให้ได้คุณพิงค์ครับ
ค่ะ เราก็ไปสอบถามคนมากมายเลย
ครับ
ชาวบ้านทั้งกำนันด้วย แต่ก็ไม่มีใคร
ครับ ไม่มีใครรู้จักเลย
รู้จักเลย เออ
อ่า
นะคะ
ตั้งแต่ที่เอาหลานกลับไปที่ไปหาแม่เขาเนี่ยนะครับได้กลับไปเยี่ยมหลานอีกไหมครับ
ไม่ได้กลับเลยคือเราไม่มีเงินไปเลยไง
คุณอุไรวันไม่สบาย
จ้ะ
มากทีเดียว เป็น เป็นโรคอะไรนะคะ
เป็นโรคหัวใจเลือดเส้นเลือดหัวใจตีบก็เพิ่งตรวจเจอแต่มันที่อาการนะมันตลอด
เออ อาการเป็นยังไงบ้าง เออโรคนี้
หายใจไม่ได้
หายใจไม่ออก
จ้ะเหมือนนอนไปเหมือนวูบแต่วูบ
อืม
บางทีก็ไม่นอนไม่กล้า
คือกลัว กลัวว่า
กลัว
หัวใจวายไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
กลัวไม่กลัวไม่ตื่น
กลัวไม่ตื่น
บางทีถ้าลูกไม่อยู่เนาะ
อืม
นั่งทั้งคืนน่ะ
อืม
นั่งไอ้ตัวเล็กมันก็นอนนะขวบอะไอ้ตัวเล็กมันขวบ
อื
ไปหาหมอเอาไปด้วยนะเรากินยาทุกวันเด็กนะเราพอกินข้าวเสร็จเขาก็จะไปถือ
ม
อืม
ถุงยามาให้
เอามาให้คุณ
ยายา
อุไรวัน
อืม
กำลัง
เออ น่ารักน่ารัก
กำลังกำลังพูด
ให้เรากินยา
ให้กินยา
อืม
อืม
ยายากำลังพูดฝึกพูด
ต้องดูแลตัวเองนะคะอืม
ใช่
อืม
คราวนี้รักษายังไง
ก็ใช้สิทธิ์ลูกคนโตวันละสามพันคือเอกชน
ไปหาหมอที่ไหน
อืม
อืม แล้วไปหาหมอไม่มีใครพาไปไหมคะ
แฟนเนี่ย
อ่า
แฟนพาไป
อืม
เขาดีคนนี้
ก็ดี คนนี้ดีเนาะ น่ารัก
อืม
อืม
กลับไปดูเหตุการณ์ช่วงที่เอาหลานไปส่งคืนคุณแม่เขานิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
พอส่งหลานแล้วเนี่ยมันมีอะไรต่อเนื่องตามมายังไงบ้าง
อ่ะ
ก็แฟนก็หนีกลับ
เขาหนีกลับคนเดียว
จ้ะ
อืม
ทิ้งให้คุณอรวรรณต้องกลับเองเอออุไรวรรณต้องกลับเอง
จ้ะ จ้ะกลับ
อืม
แล้วกลับยังไงคะวันนั้น
สามล้อเขาชวนไปด้วยบอกว่ากลับกับผมก็ได้
อืม
ก็เลยกลับกับเขามาถึงท่าตูมเขาเข้าห้องน้ำ
สามล้อเป็นยังไง
หนี มันจะมืดแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
กลัว
ครับ
เราเป็นก็สองคนก็กับสามล้อ
อืม
กันสองคนน่ะ
ตอนนั้นเหมือนว่ายังสาวๆอยู่ใช่ไหมคะ
ก็กลัวก็เลยหนี
แล้วเลิกกับสามีหลังจากนั้นนานไหมครับหรือยังไงหรือหรือนั่นเลิกกันไปเลย
เขาติดคุก
ฮะ
เขาติดคุก
อุ้ย ไปทำอะไร
เขาบอกว่าไปอนาจารเด็ก
ว้าย
เก้าขวบ
อ๋อก็เลยติดคุกนั้นก็เลยเป็นสาเหตุของเลิกกันตอนนั้นไปเลย
เลยมีแฟนใหม่
อืม
อืม
ก็มีแฟนใหม่ก็ไปบอกแต่เขาไม่เชื่อ
อืม
ยังไม่หย่ามาหย่าปี ห้าศูนย์
อ๋อเพิ่งไม่นานมานี่เอง
จ้ะ
สิบกว่าปี
ถ้าวันนี้ได้เจอหลานนะ
จ้ะ
สิ่งที่อยากพูดและอยากทำที่สุดคืออะไร
อยากกอดนะ
อยากกอด
อยากกอดมาก
อยากกอดมาก
คิดถึงนะ อยากเจออยากเห็นหน้ามากเลย เขาเขาเป็นยังไงมั่ง
คนนี้รักมาก ผูกพันเลี้ยงมา
ถึงไม่ไม่ได้เลี้ยงก็ รัก
รัก
รักเขาแบบเหมือนตัวแทนพี่อะ ตัวแทนของพี่ชายอะ
ก็ขอให้เจอนะวันนี้ค่ะ
ครับ สามสิบปีแห่งการรอคอยของคุณอาคนนี้จะจบลงในวันนี้หรือเปล่า ไปลุ้นกับทีมงานของเราที่ลงพื้นที่ตามหากันต่อครับ
จากการพูดคุยกับกำนันศักดิ์เขาแนะนำให้เราไปสอบถามต่อที่ตำบลแก่ทีมงานเดินทางต่อไปที่ตำบลแก่และเมื่อถึงพื้นที่เป้าหมายใครจะรู้ว่าเราจะมีโชคเมื่อพูดคุยกับชาวบ้านคนนี้
อาก็จะตามหาหลานหลานเขาอายุสามสิบเจ็ดปีชื่อเล่นชื่อเสือ
เสือนี่คนผู้ชายนะ
ผู้ชายอายุประมาณสามสิบเจ็ดปี
เออลูกไอ้เต้านั่นตัว
แล้วแล้วคนในตระกูลนี้ยังอยู่ไหมที่นี่
มีพี่น้องเขามีเยอะแยะเลย
เอาแล้ว
เจอแล้ว
มันยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือไม่
อ๋อที่นั่นเป็นเป็นบ้าน หนองบัวน้อย
ครับผม หมู่เก้าตำบลแก
ทีมงานเดินทางต่อไปที่หมู่ที่เก้าบ้านหนองบัวน้อย
ผมมาจากรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับบ้านคนชื่อเสืออยู่หลังไหนเอ่ย
เสือ
ครับ นี่บ้านหนองบัวน้อยหรือเปล่า
จ้า
เขาบอกบ้านคนชื่อเสือที่แม่ชื่อเต่าอ่ะ
นี่นะคะตรงตรงก๊กย่างไงไหมคะ
ต้น
ต้นยางใหญ่นี่ค่ะ
ต้นยางใหญ่อยู่ตรงนี้เลยฟะ
เลยท่านผู้ใหญ่บ้านจังน้อยไหมคะ
เหรอ
ตรงร้านค้าแล้วก็เลี้ยวไว้
เดินทางต่อมาตามคำที่แม่ค้าแนะนำและเราก็ถึงร้านค้ากลางหมู่บ้าน
ผมจะตามหาคนชื่อเสือ
เออตามคนชื่อเสือ
ผมจะตามหาคนชื่อเสือ แต่ไม่รู้ว่าเสือนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าบ้านหนองบัวป้าแล้วป้าคือมีมี คนชื่อเสือเคยมีพ่อเขาชื่ออะไร
ชื่อชาลี
ชาลีเหรอชา
ชาลี
พ่อเขาเป็นคนกาฬสินธุ์หรือเปล่า
บ่
ไม่ใช่เหรอ
ชาวบ้านแนะนำให้เราไปขอข้อมูลต่อที่ตำบลหนองบัวบานซึ่งเป็นตำบลใกล้เคียง เดินทางต่อมาที่อบตหนองบัวบาน
ชื่อเล่นชื่อเสือฮะอายุสามสิบเจ็ดปีผู้ชาย เขาไม่ได้บอกหมู่เขาบอกว่า มีข้อมูลมาแค่ บ้านหนองบัวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ แต่ผมไปหมดแล้วมันเหลือบัวนี้ไอ้บัวเดียวเบอร์ร้าย
โอ้ยบ้านหนองบัวหลาย
คำตอบจากเจ้าหน้าที่คนนี้ทำให้เราหมดหวังเช่นเคยแต่ใครจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่อีกคนจะสร้างความหวังให้เราอีกครั้ง
เสือนี่
โคกอง
บ่บ่มั่นใจว่า ชื่อชื่อเล่นก็ประมาณสามสิบกว่าปีนี่แหละ
ซื้อเล่นซื้อเสือ ซื้อเล่นซื้อโคกองงูใด เอ๊ะบ้านคนชื่อเสืออยู่หลังไหนเอ่ย
มันมีอยู่สองสองสองเสือ
ป้าเคยไปมีสามีเป็นคนกาฬสินธุ์ไหม
บ่เคยมี
ตอนนี้ทีมงานของเราพบทางตันสนิท
ต้องลุ้นกับคุณพิงค์ครับคุณพิงค์ครับ